ห้ามพลาดกิจกรรมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ FA ครับนัดชิงลุ้นรับเสื้อบอลลิขสิทธิ์แท้อ่านรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เลยครับ
แฟนๆ Coreball Cafe ฮะเอาวันนี้พูดถึงเรื่องราวของนักเตะที่พัวพันกับการพนันหน่อยนะฮะไม่เคยหมดไปจริงๆนะ <laughs> แม้ว่าจะมีบทลงโทษที่รุนแรงนะฮะ อีวานโทนี่ก่อนหน้านี้ก็โดนไป8 เดือน โตนาลี่ของนิวคาสเซิลเล่นให้กับนิวคาสเซิลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปแค่8 เกมฮะก็โดนแบนยาวเลย อ้วกแตกกันล่าสุดก็ลูคัส ปาเกต้านะฮะคือเรื่อง การที่นักกีฬานะครับเข้าไปพัวพันกับการพนันเนี่ยทางประเทศอังกฤษนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนะถึงขั้นติดคุกติดตารางแบนตลอดชีวิตเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะฮะเขาตั้ง องค์กรอิสระขึ้นมานะฮะเป็นคณะกรรมการเพื่อพิจารณาเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยครับตั้งแต่ปี 1964 เลยนะฮะ กี่ปีอะ60 ปีแล้ว นะเพื่อดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะครับล่าสุดคนที่เป็นข่าวอย่างหนักเลยฮะก็คือลูคัส ปาเกต้าตัวรุก ซึ่งเล่นหนักหน่วงนะฮะของเวสต์แฮมยูไนเต็ดมันมีคดีที่ใกล้ๆเคียงกับสิ่งที่ปาเกต้าทำเอาไว้นะ เมื่อปี 2022 2 ปีที่แล้วนะฮะนักเตะชื่อคีแนนอีซักเราไม่ค่อยได้รู้จักหรอกนะฮะ เขาเป็นกองหลังของทีมสแตรทฟอร์ดนะฮะซึ่งอยู่นอกลีกของอังกฤษสแตรทฟอร์ดทาวน์นะฮะโดนแบน10 ปีเลยนะฮะเพราะว่าเขาแล้วก็เพื่อนเนี่ยไปร่วมกันเขาเรียกว่า ล้มบอลนะฮะ โกง <laughs> แนวว่าเฮ้ยเดี๋ยวนัดนี้เดี๋ยวกูโดนใบเหลือง <laughs> มึงไปแทงเอาไว้แบบนั้นเลยฮะซึ่งปาเกต้านะฮะเจอ สมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA กล่าวหานะ4 เกมเนี่ยฮะเกมกับเลสเตอร์เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี 2022 ว่าเขาตั้งใจไปฟาวล์บูบาการีซูมาเล่เพื่อให้โดนใบเหลือง นะ เดือนมีนาคมปี 2023 ไปฟาวล์จอห์นแมคเคลน <laughs> ใช่แล้วพระเอกไดฮาร์ดทุยนะฮะมิดฟิลด์ของแอสตันวิลล่าทีมชาติสกอตแลนด์นะฮะต่อมาฮะเอาอีกเหรอเนี่ยพฤษภาคมปี 2023 นะไปฟาวล์คริสเซนซิโอซัมเมอร์วิลของลีดส์ยูไนเต็ดและล่าสุดนะฮะเกมเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธ ฤดูกาล 2023-2024 เขา ถูก FA มองว่าแกล้งถือลูกบอลเอาไว้ให้โดนใบเหลืองนะ ถูกเวลาอะไรเงี้ยซึ่งทางขุนค้อนนี่ยืนยันแล้วก็สนับสนุนนักเตะนะฮะว่านักเตะเขาไม่ผิดนะฮะทางปาเกต้าเนี่ยบอกว่านับตั้งแต่ที่เจอ FA เพ่งเล็งนะฮะ ในหลังจากที่เกมกับบอร์นมัธเมื่อต้นฤดูกาลนะฮะนัดแรกเนี่ยผ่านพ้นไปนะฮะตลอดเวลา 9 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าผมเซอร์ไพรส์สุดๆเลยนะแล้วก็เสียใจมากที่สมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยจะเล่นงานผมตลอด 9 เดือนเนี่ยผมให้ความร่วมมือทุกอย่างนะฮะในการให้ข้อมูล เท่าที่จะทำได้ นี่ปาเกต้าเมาส์เนี่ย ผมปฏิเสธข้อกล่าวหาและจะเขียนชื่อเสียงของตัวเองให้ได้ รอลุ้นกันนะฮะ มันก็แคนนอนไปถึงเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยไงเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเอาลูคัส ปาเกต้านะไปเสริมทัพนะฮะเตรียมเงินไว้แล้วฮะ85 ล้านปอนด์เป๊ปบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นก่อนเว้ยอย่างนี้เราพับโครงการนี้ไว้ก่อน <laughs> ไม่รู้ซื้อมาแม่งจะเล่นให้เราได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอปาเกต้าว่าจะโดนสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ต้องตามกันแล้วแม่งไอ้นักเตะที่แม่งโดนแต่ละคนเนี่ยน้าแมวชอบทุกตัวเลยนะ โตนาลี่ของนิวคาสเซิลน้าแมวโคตรชอบเลยอีวานโทนี่ตอนนี้เต็ง1อาร์เซนอลนะฮะจะได้ตัวไปเต็ง2ก็คือสเปอร์แล้วก็มาปาเกต้าเป็นคนที่น้าแมวชอบนะเป็นตัวลุกตัวแสบของเวสต์แฮมเลยเจอสเปอร์นี่แม่งเล่นดีชิบหายเดี๋ยวรอลุ้นกันนะว่าเขาจะพิจารณาลงโทษเท่าไหร่นะฮะส่วนวันนี้ในเรื่องของฟุตบอล Friday Night ฮะน้าแมวชี้ที่โบโลญญานะฮะจะเสมอหรือชนะเจ้าบ้านเจนัวคีโรน่าฮะเล่นในบ้านจะยิงกรานาดาทะลุในบอลลาลิกาสเปนนะแล้วบอลสวีเดนออสเวนคานน้าแมวเลือกไปที่คู่มาโม่กับคาลมาเหนือกว่าเยอะเลยฮะมาโม่จะยิงคาลมาไม่ต่ำกว่า2ประตูได้ครับผม